สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s n a k e h e a Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปดูไฮไลท์นะครับฟุตแชมเปี้ยนที่เพิ่งเล่นจบไปเมื่อของวีคเนี่ยของวีคนี้แหละโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาทีมของเรานะครับที่เราเล่นนี่ก็จะประมาณนี้เลยโอเคครับงั้นเราไปดูกันดียว่าว่าจะจบกี่วินนะสำหรับทีมนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนไป เอ้ยโคลัมโบ่เอฟซีนะโคลัมโบปีนี้เลื่อนไหมครับพรีเมียเฮ้ยเฮ้ยขอหกคะแนนดิหกคะแนนนี่จะชูถ้วยนะในรอบสามสิบปีนะันที่เรารอคอยนะครับโมฆาเอ้ย <c oughs> เพื่อนชิบหายดิโมฆาที่ชิบหายดิ <c oughs> อุปสรรคเยอะจริง่ะอยูย่ฟ้าก็ตกน,นะหนูจักเจ็ดยับข่าวเจ็ดยับป่ะ <laughs> แชร์กดฟอโลโล่ด้วยจะร้อยคนแล้วอีกนิดนึงจะยินเนพะื่อนเฮ้ย ข้าดีใจมันขึ้นเลยว่ะชิบหหยเจ็ดยับว่ะ นะครับคุยคุยกันได้นะวันนี้ตาแรกนะตาแรก ฮีเรลนะฮีเรลลาโม,ม่กันละไอไอลาโม่ตัวเมื่อกี้ปหมไอไอลาโม่ตัวนี้ไหมที่เขาที่ตามกีกมันเอไอโหดๆหน่อยอะ่ะพี่เหรอนหน,อน้องโพสฮะโอ้โหโอ้โหี่ฮ oh, <no. S 1> <laughs> ว่าแต่ฟังไปโดนปุ่มโฮมนะไอ้ชิบหายโอ้ยโอ้ยโอเคครับไปโดนปุ่มโฮมแล้วเมื่อกี้ว้ามาดิ โดนเลยนะโดนแล้วครับผมโดนแล้วแหละย่าเอออูรอดนะถือว่ารอดครับดวงงดีอยู่รอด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  อ,อ,อู้โหดมากนะทีมแม่งยูนคราฟนะยูเซบิโอนะเมสซี่กับเดยองเดลิดนะครับเป็นทีมออฟเดีย โอย <retirement> มีอย่างนี้ด้วยมีอย่างนี้ด้วยปะเออเสียบมามาตอนนี้เจอทีมโหดน,นะโหดเลยอะโหดเที่ย yes ย โอเคครับ <Okay>, มานะเอเคเฮ้ย okay, okay. <c oughs> เอาวะเดียนะครับฉับเมื่อกี้ยิงไม่เข้านะ <c oughs> เป็นไปได้ยังไงไม่รู้ครับมีดวงมีดวง โ้โหเสาเงาี้ยนะอี่เฮ้ยโอเคครับอ้เหนื่อยนะสู้สู้ครับขนาดทีมกากอย่างนี้สู้ได้ดีมากฝีมอือครับขอบคุณครับฝ <laughs> ากกดไลค์เพจด,ด้วยนะครับมาตีมทุกวันนะครับโอเคคลายหน่อยครับ สวยว่ะพี่กรมมาดีพี่กรมนะครับโอเคครับเต็มท okay, uh, ี่เท่าไหร่วะสิบหกของเราครับ Stop. ทีมซุปเปอร์เบิร์ดท oh, oh. ีมซุปเปอร์เบิร์ดว่ะเฮ้ยเฮ้ยการ์ดมีแต่การ์ดสวยๆว่ะเป็นฟูลแบบว่ามัดดิดเฮ้ยโอ้โหเตะอัี้อะไรมึงวหน้าเตะไปอัดเขาเฉยเลย ทำแล้วครับผมโอเค หนึ่งเอ็นที่สิบแปดครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วสคบแบบฝังฝัง มาให้ถิ่นนะนีมามทเลอร์แกงนะโอ้โหตัวโหดโหดมนาะกกงเต้ ลูกหนึ่งลูกมาแล้วนะหนึ่งลูกโอเคเทสเซกี้โห่ยิงอย่างยิงปั่นอย่างสวยนะ <g ül> ละได้นะนะได้ะได้น้องยิงสองครั้งได้สงตูว่วงมาลวงมา,งมาโอ้เฮ้ยว Revoke เอ็กซ์เอ็กซ์เอ็กซ อโแบกมึงจะแบกไงได้เฮ้แบกอยู่คนเดียวโอ้โหยัดกระเบื้อง มาว่ะโอ้โหยัติงยติงเฮ้ยเจอคนเดิม

สามได้เว้ยโอเคนะครับก คลิปนี้ก็จบที่23วินนะครับผมก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเพราะว่าอย่างที่เห็นในไฮไลท์นะครับก็เจอทีมโหดก็ค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็บางคนก็เล่นดีด้วยบางทีไม่โหดก็เล่นดีก็หลายคนนบก็นั่นแหละปวดมือเหมือนกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไครต์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับเอาล้ครับบ๊ายบาย